สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are พอเพียง
รายการที่มารู้จักกับ
เศรษฐกิจพอเพียง
พบกับผมเจไลสุดหล่อพ่อรวยแม่สวยอมวยอึ๋ม
และพบกับผมพิธีกรสุดฮอตชวนแก้ผ้าขวัญใจเก้งกวางและขาวแว้นทั่วราชอาณาจักรไทยอ๊อฟปาซาก
กับหัวข้อวันนี้คือ
เศรษฐกิจพอเพียงในความคิดคุณเป็นอย่างไร
เชิญไปฟังความคิดเห็นคนทั่วไปกันเลย
สวัสดีครับขณะนี้เราได้มาอยู่กับอาจารย์สมหมายครับ เราจะมาถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของอาจารย์สมหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ อาจารย์ครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงครับ
เออก็เป็นการอาศัยในความคิดของครูนะว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ฟุ่มเฟือยได้มากก็รู้จักเก็บใช้คือใช้แค่พอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยในความคิดของครูนะคะ
แล้วในชีวิตอาจารย์นี่ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนี้หรือเปล่าครับ
ใช้ประจำมากมากเลยถามว่าที่บ้านครูทำอะไรบ้างถามว่า ครอบครัวของครูเนี่ย ออกจากบ้านไปอ่ะไม่ไม่ต้องคือเดินรอบบ้านกลับเข้ามาเนี่ยกับข้าวมีหมดทุกอย่าง
ปลูกผัก
ไม่ต้องปลูกก็ได้ผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติที่บอกว่ากินได้เออก็จะมี ผักบุ้งผักกระถินผักอะไรที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ใช่ผักพวกนี้เราไม่ต้องปลูกแต่เราก็สามารถที่จะนำมาบริโภคได้แต่ถามที่ปลูกมีไหมมีถามว่าครูมีปลูกอะไรบ้างตัวนี้ปลูกถั่ว ปลูกแตงกวาปลูกถั่วฝักยาวปลูกแตงกวาปลูกมะเขือปลูกพริก ปลูกบวบปลูกฟักทองอันนี้พวกนี้ต้องปลูกอ่ะ
ไว้กินเอง
ใช่ปลูกไว้กินเองในครอบครัว ไว้กินเองในครอบครัว
เป็นการช่วยประหยัดไปอีกทางด้วย
ปลาปลาก็มีแต่ว่าไม่ได้กิน
เลี้ยงไว้เฉยๆคือเลี้ยงเป็นบ่อ
เลี้ยงไว้เฉยๆเป็นบ่อเป็นเป็นบ่อใหญ่ๆเนื้อที่ก็สัก ห้าสิบตารางวาอะไรประมาณนี้นะให้มันเองตามธรรมชาติ
นี่ก็คือความคิดของอาจารย์เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ต้องผมรายงานมาว่ามีเหยื่อของเราอยู่ในนี้ครับ
โอ้โห สำนักงานวิชาการไปเราเข้าไปกันครับ
ยักษ์ มันไม่เคตีเคไม่ถึงมาถึงเรา
หล่อจะไม่มี
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์เปรมฤดีเปรมพงศ์นะครับที่ปรึกษาห้องห้าทับห้า นะครับอาจารย์ครับอาจารย์คิดเห็นยังไงเกี่ยวในความคิดเห็นของอาจารย์นะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นโครงการที่ดีของในหลวงใช่ไหมคะก็คือ ท่านท่านมีความคิดเห็นว่า เอ่อเราควรจะ ใช้ชีวิตประจำวันเนี้ยให้เหมาะสมกับรายรับรายจ่ายของเราถูกไหมคะอย่างเช่นในชีวิตประจำวันเนี้ย เรามีรายรับเท่าไหร่ถูกไหมคะรายจ่ายเราก็ควรจะไม่เกินรายรับของเราอาจจะมีการทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของเราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่มีความเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อแล้วในชีวิตประจำวันของอาจารย์เนี่ยใช้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างครับ
เศรษฐกิจพอเพียงก็อย่างที่บอกก็คือ อ่า รายรับ ถูกไหมคะรายรับเราเท่าไหร่ต่อต่อเดือนเนี้ยเราก็นำมาบริหารจัดการให้มันเหมาะสม อืมค่ะ
ก็คืออาจารย์จะเขียนตารางรายรับรายจ่ายทุกเดือนนะครับ
ใช่เป็นรายรับรายจ่ายของเราว่าแต่ละเดือนเท่าไหร่ ถ้ามันเกินความจำเป็นเราก็เดือนหน้าเราก็ต้องลด เหมือนกับบริหารการใช้จ่ายเงินในแต่ละเดือน
อ๋อ นี่ก็คือความคิดเห็นของอาจารย์เปรมฤดีนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้ความรู้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม จ้ะ
ต่อนะครับกับคำถามว่าคิดยังไงกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ก็อย่างเศรษฐกิจพอเพียงมันก็จะช่วย แบบ สอนให้เราแบบรู้จักประหยัดอดออม คือจะเป็นแบบ ให้เราสามารถใช้ชีวิตใน ชีวิตประจำวันได้อย่าง
พอเพียง
พอเพียง
นี่ก็เป็นความคิดเห็นของเพื่อนต่อครับแล้วเพื่อนจูนนะครับ
ก็ ในช่วงวันนะคะ ถ้าเราไม่ประหยัดอดออมเนี่ย เราก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ที่พอที่จะใช้อย่างอื่นนะคะ ถ้าเราใช้แบบฟุ่มเฟือยเกินไป
อ๋อแล้วในชีวิตประจำวันนะครับ
ใช่
ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในด้านอื่นๆอย่างไรบ้างครับ
ก็ไม่ซื้อของที่ไม่มีไม่ไม่ซื้อของไร้สาระ
แบบลดราคาแล้วลดราคา
ลดราคา
ลดราคาใช่ไหมครับอะไรอย่างงี้
ใช่เราต้อง
อ๋อก็เวลาแบบเห็นป้ายเซลล์อย่างงี้เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
คิด โอ้โหอันนั้นก็เกินไป
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วก็ต่อครับ
อืม ก็ต้องรู้จักจัดสรรการใช้เงิน
ก็ต่อราคาใช่ไหมครับ
แต่ไม่ใช่
อ๋ออันนั้นก็
ไม่ใช่เหรอครับ
คือคือสมมติว่า
เอ้ยอย่าไปขัดเขาสิครับ
สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้เงินมาเท่าไหร่แล้วก็จัดสรรว่า เราจะใช้ทำอะไรมั่งแล้วจะเหลือเงินเท่าไหร่
อ๋อ
ประมาณนี้
เหลือแล้วก็เก็บใช่ไหมครับหรือว่าเที่ยวต่อครับ
ครับ เออก็เก็บดิ
นี่ก็เป็นความคิดของ
ธนาคารมีไว้ทำไมคะเก็บค่ะ
อ่านี่ก็เป็นความคิดของเพื่อนจูนแล้วก็เพื่อนต่อนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่กัตนะครับ
อ่าครับ
อ่าวันนี้เราก็จะมาถามว่าพี่กัตอ่ะคิดยังไงกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ่าก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นเศรษฐกิจที่ในหลวงทรงคิดขึ้นไม่ไม่ไม่ใช่ดิประมาณว่าประมาณว่าแนะนำพวกเราใช่ไหมครับเออ
อ๋อให้เราใช้
ให้เราใช้การดำรงอยู่อย่างพอเพียงเอออยู่แบบประมาณว่าสมถะคือสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงในแนวคิดของพี่นะพี่คิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือการที่เราอยู่แบบสมกับฐานะของตัวเองคือแบบไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกินไปอะไรทำนองเนี้ยครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปอยู่แบบไอ้สามสิบสามสิบสิบที่ว่าไปทำนาทำไร่อะไรเงี้ยครับแต่คือเรา
อาจจะเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์ล่าสัตว์นี้ใช่ไหมครับใช่
เออไม่ใช่ครับก็คือก็คือเราก็คือประมาณว่าดำรงชีวิตเนี่ยตามปกติเออก็คือแบบสมมติเออเราซื้อยี่สิบเนี่ยก็ซื้อยี่สิบตามได้ตามปกติมาว่าแบบยี่สิบไม่ทำให้เรายี่สิบบาทไม่ทำให้เราเดือดร้อนอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยครับก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามีห้าสิบบาทเราใช้เจ็ดสิบบาท อย่างเงี้ยมันก็เกินไปนิดใช่ไหมครับ
เป็นหนี้ใช่ไหม
ครับเป็นหนี้
แล้วในชีวิตพี่เนี่ยชีวิตประจำวันพี่เนี่ยก็คือใช้เศรษฐกิจพอเพียงด้านไหนบ้างครับ
ก็ใช้ในการก็ ก็พี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะนักเรียนอยู่ก็คือพี่ก็ใช้ในการเก็บพวกรายได้ตามปกติที่ได้จากพ่อแม่มาแล้วก็ใช้ ลองเช็ครายได้ตัวเองว่าเออตอนนี้รายเก็บรายจ่ายรายรายจ่ายรายได้เราเนี่ยเออมันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมีเหลือเยอะหรือเปล่าแล้วถ้าส่วนที่เหลือเนี่ยพี่เอาไปฝากธนาคารอะไรเงี้ย
อ๋อก็เป็นแนวทางที่ดีครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพี่กัสนะครับก็ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับขณะนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับคุณทศพิชัยครับเป็นเด็กม ห้าทับสิบครับ คุณทศพิชัยครับ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตคุณนะครับคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมันเป็นอย่างไรครับ
ตอบตอบตามความคิด
ตอบตามความคิดเลยครับ
มันเป็นปรัชญา ของในหลวงเฮ้ย
ถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้วเป็นปรัชญาที่ในหลวงสอน
ครับครับครับ
แล้วถ้าคุณมีแนวคิดยังไงที่จะนำเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน
การอดออมครับ ครับผม
แล้วแล้วมีอย่างอื่นไหมครับ
มีครับ
น้ำที่คุณซื้อนี่มาเท่าไหร่ครับ
หลายบาทอยู่
แล้วมันทำให้ ชีวิตคุณเดือดร้อนไหมครับ
ไม่
อันนี้ก็ถือเป็นเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ครับเราก็มาอยู่กับคุณ
อัครสิทธิ์ครับ
โอเคครับอัครสิทธิ์ครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เห็นว่ามันเป็นความคิดที่ดีและมีประโยชน์มากครับเหมาะสำหรับทุกคนเพื่อนำไปใช้ในสิ่งต่างๆ
ครับแล้วคุณได้คุณอัครสิทธิ์ได้เอาไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ยังไงบ้างครับในชีวิต
คือผมเห็นว่ามันมีประโยชน์ครับแต่คือยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรสักทีเลย
แล้วในชีวิตคุณไม่ได้เก็บออม
อ๋อก็อันนี้ก็ มีครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะออมไม่ค่อยอยู่ ครับ
แล้วแต่ว่าไอ้ที่คุณใช้มันก็ไม่เดือดร้อน
เออไม่ไม่เดือดร้อนครับไม่เดือดร้อนก็คือเราจะไม่ไปเดือดร้อนใครแต่ถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆเราก็จะเก็บออมแต่ถ้าเกิด เราอยากต้องการอะไรเราจะเก็บออมไว้ก็คืออย่างเงี้ยครับคือแบบออมเพื่อความต้องการของเรา
ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงใน ชีวิตของคุณอัครสิทธิ์นะครับ
ครับ
เราจะพบนิยามคำว่าพอ แค่รู้พอ เพียงเท่านี้ เพียงชีวิตพอใจในสิ่งที่
เศรษฐกิจพ
พอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมาและถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่อง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศไทยแนวคิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยได้เข้าถึงทางสายกลางและเพื่อคงไว้ซึ่งทฤษฎีการพัฒนาอย่างยั่งยืนจุดเด่นของทฤษฎีนี้คือแนวทางที่สมดุลโดยการปราศจากการต่อต้าน กระแสโลกาภิวัตน์และการอยู่ร่วมกันของทุกคนในสังคม หลักปรัชญา การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อนโดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ต้องถูกต้องตามหลักวิชาการเมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพอควรและปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยสร้างเสริมความเจริญและฐานะทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไปหากมุ่งแต่จะทุ่มเทสร้างความเจริญยกเศรษฐกิจขึ้นให้รวดเร็วแต่ประการเดียว โดยไม่ให้แผนปฏิบัติการสัมพันธ์กับสภาวะของประเทศและของประชาชนโดยสอดคล้องด้วยก็จะเกิดความไม่สมดุลในเรื่องต่างๆขึ้นซึ่งอาจกลายเป็นความยุ่งยากล้มเหลวได้ในที่สุดพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ยึดทางสายกลางที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติของประชาชนในทุกระดับให้ดำเนินไปในทางสายกลางมีความพอเพียงและมีความพร้อมที่จะจัดการต่อผล กระทบจากการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะต้องอาศัยความรู้ รอบคอบและระมัดระวัง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงปรับปรุงพระราชทานนั้นเป็นที่มาของนิยามสามห่วงสองเงื่อนไขประกอบด้วยความพอเพียงมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันบนเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม